Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi, viața mea are pile, pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom numai pentru tine.
สวัสดีครับพบกับผม Nuylpk นะครับ วันนี้นะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับห่างหายกันเป็นเมื่อแล้วครับเนาะช่วงโควิดนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับวันนี้ตำกุ้งสดกับ กุ้งลวกครับใส่บะกุเต้นะครับบ้านผมฮ้องบะกุเต้หรือตำมะละกอตัวนะครับผสมกันไปนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดนะครับขออนุญาตถ่ายในห้องนะครับวันนี้ครับนะครับ มากินด้วยกันครับ นะครับ กุ้งเต้นโอ้โหนะครับผักใบผักแคผักบุ้งโต้งนะครับเก็บมาเหมือนตะกี้นะครับ นะครับกุ้งสดๆมาเหมาะแล้วครับครับผมครับมากินด้วยกันครับ นั่งกินด้วยกันนะครับนี่เรามี ช่างกล้องเขาด้วยครับช่างกล้อง มืออาชีพด้วยนะครับนะครับนี่มากินด้วยกันนะครับ นี่ครับมีข้าวหุงด้วยนะครับเรากินข้าวยามแลงนะครับ อาหารยามโควิดนะครับผักบุ้งใส่จิ้นหมูนะครับ นี่ครับ ข้าวหุงเขาก็มีนะครับนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับพูดพร่ำทำเพลงนะครับ
นี่เจ้าแกงเทโพจะแกงเทโพ
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เมื่อแล้วครับได้ลงคลิปครับวันนี้ได้มีโอกาส เลิกงานมาครับเนาะ ก็เลยทำตำกุ้งใส่ก๋วยเตี๋ยวครับเนาะ ง่ายๆแบบเมืองๆครับเนาะ
นี่เจ้า ตำกุ้งสด นะเทป ใส่พริกกำหนึ่งเนาะ
ครับ
เหมาะ เนาะ
เหมาะ
ใจมือเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ เมืองครับใจมือครับเนาะขออนุญาตใจมือครับเมืองครับ ผมว่าช่วงโควิดนี่ท่านผู้ชมทุกท่านไปทางใดกันครับผมนี่ทำงานกับห้องอยู่เดียวครับ2 ตี้ครับ
นี่จะ
นี่ครับ
นี่กุ้งสด
นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนเนาะ เหมาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
ลำเนาะ
อะไรกับดำวะครับ
อยากเข้า
อยากเข้าครับเนาะ
แกงเทโพจ้ะ
แกงเทโพแกงจิ้นหมู นะครับกินข้าวด้วยกันนะครับ
เนี่ย
เสียดายนะครับว่าจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับการซ้อเห็ดเพาะเห็ดหอบนะครับพอดีช่วงนี้ฝนมาตกตามฤดูกาลครับ ก็ได้ก็ฝากอาจจะมีคลิปหน้ามาแน่นะครับยังไงก็ฝากรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
จ้ะอันนี้ กุ้งลวกจ้ะ อืม เหมาะ
พอได้ครับเนาะ
เหมาะลำ ตามคนเดียว
ฝีมือช่างกล้องเฮาจะธรรมดานะครับ ทำอาหารอร่อยทุกอย่างนะครับ
ล้ำมาล้ำจะเป็นกินจ้ะ นี่จ้ะ หีบน้ำ เหมาะ น้ำเหมาะ เหมาะน้ำ
กินข้าวด้วยกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ครับกุ้งสดกับ ผักบุ้งนะครับ
อันนี้กุ้งสดจ้ะเหมาะ
กินน้ำกัน ข้าวกินนะครับอันนี้เอากินนะครับ ขอน้ำนะครับ ลาบเกินครับเปิดเกณฑ์ครับเกณฑ์ข้าวเกณฑ์น้ำนี่พอครับ น้ำเย็นๆเขาครับ นี่ห้องบ้านของห้องพักแคนะครับผมว่าบ้านท่านผู้ ชมทุกท่านห้องไว้อย่างครับนะครับ บ้านของห้องพักแคนะครับ ครับกับหัวกุ้งนะครับหัวกุ้งกรอบๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
อืมจ้ะ
คำโตๆเนาะ ครับ
อืม
นะครับ เยี่ยมๆนะครับ
เหมาะ เยี่ยม เยี่ยม
เผ็ดครับ
เหมาะ ไม่ลืมกดติดตาม ช่องnuylpk นะเจ้า
หรือย่อมาจากนะครับ NUY แล้วก็ LPK นะครับ Nuylpk นะครับ
อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจ้า เดี๋ยวเราจะได้ทำคลิป
หนุ่ยนี่เป็นชื่อผมนะครับส่วน
ใหม่ๆขึ้นมาเนาะ
LPK นี่คือบ้านเราปะก้อยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเป็นมาจากอย่างนะครับ
หัวกุ้งจะ
ครับแกงเทโพก่อนล้ำนะครับ ตำกุ้งก่อนล้ำนะครับล้ำหมดครับมันเนี้ย นะครับ
เขามีมะม่วงซุกด้วยนะจ๊ะ เอาไว้เผื่อมันเผ็ดจ้ะ
มาเอามาจนกุ้งส่งท้ายให้ท่านผู้ชมกัน เดี๋ยวได้ของวันนี้นะครับ ขอกินกุ้งกับตำกุ้งกันไปเรื่อยก่อนนะครับ นี่ครับ จนกุ้งครับ จนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะได้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปะกันคลิปหน้าครับ อาจจะมีคลิปเด็ดๆ ตื่นเต้นกว่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้เข้าป่าหาของป่าเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ช่วงนี้ของป่ายังบ่ออกครับ อย่างใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เยี่ยมเยี่ยม